สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมณิการสันออน พยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการ ซึ่งเป็นผู้ดูแลและผู้ประสานงานนจพของรพสตบ้านแม่ก๊ะนะคะ ซึ่งรพสตเรานะคะ มีผู้พิการหนึ่งคนนะคะที่มาช่วยคือคุณวิโรจน์จงแจ่มฟ้าค่ะ
สวัสดีครับ
ในส่วนของการพัฒนางานของผู้พิการในระบบสาธารณสุขของเรานะคะ ซึ่งผู้พิการนะคะก็จะมาช่วยเหลือเรานะคะในการให้บริการแก่ผู้มารับบริการเบื้องต้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูง วัดความดัน แล้วก็การให้คำแนะนำเบื้องต้นแก่ผู้ที่มารับบริการของเราด้วยนะคะ ในระบบงานของเราก็จะมีตัวชี้วัดต่างๆมากมายนะคะ ซึ่งในตัวชี้วัดต่างๆ ก็จะมีการบันทึกลงข้อมูลด้วยนะคะ ซึ่งผู้พิการก็จะช่วยเราในการบันทึกลงข้อมูล โดยการบันทึกลงข้อมูลในแต่ละตัวชี้วัดนะคะ เราก็จะมีเจ้าพนักงานบันทึกข้อมูล เป็นผู้กำกับดูแลในการลงข้อมูลในแต่ละตัวชี้วัดนะคะ เพื่อให้เกิดความแม่นยำถูกต้องนะคะ แล้วก็เป็นปัจจุบันของข้อมูลค่ะ ซึ่งผู้พิการก็จะช่วยเหลือเราด้วยนะคะ ในการลงบันทึกข้อมูลของผู้มารับบริการด้วยค่ะ แล้วก็งานของเรานะคะก็จะมีการมีส่วนร่วมในการลงชุมชน การทำกิจกรรมกับชุมชนด้วยนะคะ ซึ่งผู้พิการก็จะมีความพร้อมมีความกระตือรือร้นในการเข้าร่วมกิจกรรมของชุมชนด้วยนะคะ ในกิจกรรมที่ชุมชนจัดตั้งขึ้นมาในแต่ละครั้งนะคะ ซึ่งงานของเรานะคะก็จะมีงานที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นงานหลักหรือว่างานเร่งด่วนนะคะ ผู้พิการก็จะมีความพร้อม แล้วก็มีความกระตือรือร้นในการพัฒนาพัฒนางานไปกับเราด้วยนะคะ
สวัสดีครับ ผมนายวิโรจน์จงแจ่มฟ้า ได้รับการจ้างงานจากบริษัท ที โอ เอ เพ้นท์ประเทศไทยจำกัด มหาชน ปัจจุบันปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านแม่ก๊ะเป็นพนักงานทั่วไป หน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ที่ได้ทำในแต่ละวันในช่วงเช้าจะช่วยทำความสะอาดสถานที่โดยรอบ จากนั้นถ้ามีผู้มารับบริการจะช่วยคัดกรองโดยการวัดความดัน วัดอุณหภูมิ สอบถามอาการและประวัติเบื้องต้น และรอรับอาการการรักษาต่อไป เรื่องราวที่ประทับใจที่ได้ มาปฏิบัติหน้าที่ในหน่วยงาน หน่วยงานได้ให้การสนับสนุนที่พักอาศัย เพื่อเป็นการประหยัดค่าใช้จ่าย และ ดูแลสุขภาพโดยการตรวจสุขภาพประจำปี ทุกๆปี จากการได้รับการจ้างงานทุกๆปีที่ผ่านมา ทำให้มีรายได้สามารถพึ่งพาตนเอง และครอบครัว สามารถดูแลตนเองได้ ไม่เป็นภาระให้กับสังคมและครอบครัว และได้มีโอกาสร่วมกิจกรรม เจ็ดสิบ วันมหัศจรรย์ของฉันซีซั่นที่ แปด ทำให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่มีอาการเจ็บป่วยใดๆ ที่ผ่านมา โดยการงดอาหารจำพวกรสจัด หวานมันเค็ม หันมารับทานอาหารจำพวกผักผลไม้ และน้ำดื่มสะอาดวันละ แปด แก้ว ออกกำลังกายเป็นประจำทุกๆวันวันละ สามสิบ นาที จากการได้รับการจ้างงานในครั้งนี้ที่ผ่านมา ได้มีส่วนร่วมในโครงการโมเดลวันละ สิบ บาท เพื่อเป็นส่วนหนึ่งสำหรับนำไปใช้ในการดำเนินงานการจ้างงานให้ผู้พิการที่ยังไม่มีงานทำได้มีงานทำในปีต่อๆไป สุดท้ายนี้ผมขอขอบพระคุณคณะผู้บริหารบริษัท ที โอ เอ เพ้นท์ประเทศไทยจำกัดมหาชน ที่ให้การสนับสนุนการจ้างงานในทุกๆปีที่ผ่านมา ผมขอสัญญาว่าจะตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ให้ดีที่สุดตามที่ได้รับมอบหมาย ขอขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ นลินทร์ ฉัตรศิริเขต ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านแม่ก๊ะค่ะ การที่ผู้พิการเข้ามาร่วมงานกับองค์กรเอกชน และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะคะทำให้เกิดประโยชน์เป็นอย่างยิ่งคือผู้พิการสามารถสร้างรายได้ที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีความสุขมากขึ้นนะคะ แล้วก็การส่งเสริมสนับสนุนโมเดลวันละสิบบาท เป็นประโยชน์อย่างมากนะคะทำให้เกิดการจ้างงานคนพิการเชิงสังคมแบบยั่งยืนนะคะ แล้วก็เกิดการสร้างงานให้คนพิการต่อไปนะคะ เป็นการเพื่อนช่วยเพื่อน และก็ขอขอบคุณบริษัท ที โอ เอ เพ้นท์ประเทศไทยจำกัดมหาชนนะคะ ที่ให้โอกาสให้ผู้พิการมาร่วมงานกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านแม่ก๊ะ ขอบคุณค่ะ